สวัสดีครับ ผมบีมนะครับ ฝ่ายขาย Honda Used Car นะครับ รถมือสองโชว์รูม Honda นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็น Honda City นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เป็นรถที่จอดอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีเข้ามาใหม่นะครับ ก็มีสีขาวนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็มีสีดำด้วยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ หรือหาสีไหนอยู่นะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะฮะทั้งสภาพภายนอก แล้วก็ภายในนะครับของ City หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด นะครับอาจจะเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสีขาวกันก่อนนะ อ่ะคันนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับ เรามาดูสภาพกันนะครับ ภายนอกนะครับคันนี้นะครับได้เป็นสีขาวนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ โคมไฟทั้งสองข้างก็ยังดูใส สวยงามอยู่เลยนะครับ นี่มีไฟ daytime นะฮะ ติดไม้ครบเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ กระจังหน้าดูเงางามสวยงามดีนะครับ เป็นโครเมียม นี่นะครับ โคมไฟสวยเลยนะครับคันนี้เป็นสีขาวสภาพสวย คันนี้น่าสนใจนะครับ สีขาวมีไม่เยอะนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาสีขาวอยู่นะครับ ต้องรีบเข้ามาดูนะครับ ตัวด้านข้างนะครับอ่าตรงแก้มข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ ล้อแม็กล้อแม็กเป็นลายของเดิมเลยนะครับ ของเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับ สีขาวเนียนๆเลยนะครับ กระจกข้างยังไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ มือจับประตูนะครับ เป็น keyless นะฮะ สำหรับรถคันนี้นะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานกันอย่างเดียวเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะฮะ ตัวด้านท้ายเนี่ยโคมไฟจะเป็นสีแดงนะฮะนี่เหมือนกันเลยนะครับ โคมไฟจะเป็นสีแดงนะครับ สวยนะครับ โคมไฟใสมากนะครับ ไม่ขุ่นเลย เปิดด้านหลังดูนิดนึงนะครับ อ่ายางอะไหล่นะครับ แม่แรงมีมาให้ครบนะครับ นี่ให้ดูสีขาวนะครับ หัวน็อตสวยเลยนะครับ ไม่มีถอดมานะฮะ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ของคันสีขาวกันต่อนะครับ ภายในคันนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นหนังสีดำนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับ กระจกข้างก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับ มี Econ Mode นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ ก็มีฟังก์ชันตัวควบคุมเครื่องเสียงนะครับ นี่ นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับ วิทยุก็ของเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวแอร์เป็น manual นะครับ หัวเกียร์หนังไม่ลอกไม่ขาดนะครับ สภาพดีมากนะครับ ตัวเบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ สภาพเบาะดีมากนะครับ เฮ้ยไม่มีลอกไม่มีขาดเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ สภาพเบาะเนี่ยใหม่เลยนะครับ ภายในเนี่ยใหม่สะอาดพร้อมใช้งานเลยนะครับ สำหรับสีขาวคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ราคานี้เราขายแบบจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ ก็โทรมาคุยราคากันนะครับ เพราะว่าของเราเป็นโชว์รูม Honda นะครับ อ่ะมาดูสีบรอนซ์เงินกันต่อนะครับ สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปีเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด นะครับอ่าเรามาดูสภาพคันสีบรอนซ์เงินกันบ้างนะครับ คันสีบรอนซ์เงินนะครับโคมไฟเนี่ย สภาพเดียวกันเลยนะครับ ยังดูอ่าใสแล้วก็ยังดูดีอยู่เลยนะครับ มีไฟ daytime ติดมาให้เหมือนกันนะครับ ตัวอ่า ตัดหมอกนะครับ ยังไม่มีติดมานะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเหมือนกันเลยนะครับ City หนึ่งจุดห้า วี นะครับทุกสีนะครับที่มีตอนนี้นะครับ จะเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า วี นะครับ เริ่มต้น สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด นะครับ ต่างกันที่เลขไมล์แล้วก็สีนะครับ ลูกค้าที่หาสีไหนอยู่นะครับ ลองรีบเข้ามาเลือกดูนะครับ สีขาวมีน้อยนะครับ สีดำมีน้อยนะครับ ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ ก็ยังพอมีให้เลือกอยู่หลายคันนะครับ อ่ะเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ เพราะว่าด้านนอกเนี่ย เหมือนกันหมดเลยนะครับ ภายในก็เหมือนกันนะครับคันนี้ก็เป็นหนังสีดำนะครับ ตัวพวงมาลัยก็ไม่มีลอกไม่มีขาดนะ อ่า วิทยุหน้าจอแอร์ของเดิมจากโรงงานหมดเลย ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์หนังนะครับ หัวเกียร์ไม่ลอกไม่ขาดนะครับผม คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ ส่วนคันนี้นะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูภายในกันต่อนะครับ ด้านหลัง สภาพดีสภาพใหม่พร้อมใช้งานเลยนะครับ เราเป็นศูนย์ Honda นะครับ ขายเองเลยนะครับ ตัวรถนะครับรับประกันนะครับ ตัวรถเรารับประกันเลขไมล์นะครับ ชนหนักแล้วก็จมน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยก่อนรับเข้ามาเรามีเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราเป็นโชว์รูม Honda ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยซื้อไปสบายใจได้เลยนะครับ อาจจะผมวนให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ และนี่คือ Honda City นะครับ รุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะครับอ่าเริ่มต้น ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ก็มีประมาณอ่า แปดหมื่น เก้าหมื่น โล แสนต้นๆนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ะผมฝากไว้ด้วยนะครับ Honda City นะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทถึง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เราเป็นโชว์รูม Honda จำหน่ายเองนะครับ ก็รถสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ เราเป็นโชว์รูม Honda นะ มีการตรวจเช็คปรับสภาพมาแล้วนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ก็ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Honda City นะครับ รถใช้งานประหยัดน้ำมันราคาไม่แพงมากนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ ประมาณ หกพันหกร้อย นะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายออกรถนะครับสำหรับ เจ้าตัว Honda City เนี่ยนะครับ ออกรถไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ ก็จะมีค่าประกันภัยนะครับ แล้วก็ค่าโอนนะครับ อยู่ประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ Honda City นะครับ ก็สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ